บางช่วงชีวิต เราไม่ได้กลัวไม่มีเงิน แต่แค่เหนื่อย ที่ต้องจัดการกับเงิน เหนื่อย เพราะต้องหาตลอดเวลา เหนื่อย เพราะรู้ว่า ยิ่งโตขึ้น เรายิ่งต้องหามากกว่าเดิม บางวันเผลอคิดเรื่องเงินก็ใจหาย เผลอถามตัวเองว่า นี่เราต้องอยู่แบบนี้ไปอีกนานแค่ไหน สุดท้ายก็ทำได้แค่พัก นอนให้พอ ให้ใจมันกลับมาสงบอีกครั้ง แล้วค่อยๆกลับมาคิดใหม่ วางแผนใหม่ ไม่ใช่เพราะเงินเปลี่ยนไป แต่เพราะเราเข้าใจมันมากขึ้น และเข้าใจตัวเองมากขึ้น จากความเหนื่อย